คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้เกิดอุบัติเหตุนะครับมีไฟไหม้รถกระบะบรรทุกของขนาดเล็กนะฮะที่กิโลเมตรถนนสายเอเชียบางปะอินช่วงหลักกิโลเมตรที่ 8 ขาเข้ากรุงเทพมหานครเคราะห์ดีนะครับคนขับนั้นหนีทันก็เลยไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บครับ ไปดูพื้นที่เกิดเหตุนะครับมีเหตุรถยนต์ไฟไหม้ที่ถนนสายเอเชียหลักกิโลเมตรที่ 8 ขาเข้ากรุงเทพมหานครเป็นรถกระบะบรรทุกขนาดเล็กยี่ห้อเกียร์จัมโบ้สีขาวทะเบียนบอยไม้ทอทง 4302 พระนครศรีอยุธยาครับนี่ฮะอยู่ในสภาพไฟไหม้ลุกท่วมทั้งคัน แล้วก็ลามไปติดป่าหญ้าข้างทางด้วยอบต.บ้านว่าต้องประสานรถน้ำเข้าทำการดับเพลิงใช้เวลาควบคุมเอาไว้เกือบ 20 นาทีแล้วก็สภาพรถนั้นแน่นอนฮะเสียหายไปทั้งคันสอบถามคนขับบอกว่ากำลังจะเดินทางไปทำธุระที่เมืองทองธานีแต่ว่าระหว่างทางเกิดระบบแอร์ขัดข้องครับแอร์ไม่เย็นจากนั้นก็เริ่มมีควันลุกมาจากคอนโซลหน้ารถก่อนจะมีแสงเพลิงลุกตามมาอย่างรวดเร็วก็เลยพยายามหนีออกมาแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ให้ความช่วยเหลือครับ